เราก็ว่ากันไปตามนี้ขยับไปเรื่องของต้นตำรับ ปุ๋ยคนละครึ่งเป็นยังไงอาจารย์อารักษ์ครับปุ๋ยคนละครึ่งจะมันทะลึ่งเกินเบอร์ไปไหมอ่ะ อ่าฮะ
คือตอนที่ผมอ่านเจออันนี้เนี่ยนะผมก็บอกผมก็มาสะดุดนะครับว่าปุ๋ยคนละครึ่งอีกแล้วนะโครงการคนละครึ่งนี่ทำไมชอบกันจังเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วจะ
เมื่อสักครู่นี้ไอ้เรื่องตงไอ้ตั๋วบอลโลกก็คนละครึ่งนะอาจารย์ก็คุยนอกรอบกับอาจารย์สุรชัยบอกว่าเฮ้ยมันมายังไงตัวเลข600ล้านเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ ครับ
ก็คือว่ามันที่มาของ600ล้านคือว่าทางกกท.บอกกับที่ประชุมกสทช.ในวันนี้ไงบอกว่า ได้ต่อรองกับทางฟีฟ่าไปขอปรับลดตัวเลขลงมาเหลือประมาณ 1,200 ล้านเพราะฉะนั้นบอร์ดกสทช.ที่เสียงข้างมากก็เลยบอกว่างั้นก็คนละครึ่งสิก็กสทช.ช่วยครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็กกท.ไปหาเอา
ครับ ก็เลยให้ครึ่งหนึ่ง
นี่ก็คือคนละครึ่งอีกแล้วอาจารย์
ครับ <laughs>
คนละครึ่ง
แต่ก็บอกเขาบอกเดี๋ยวก็จะมีค่าภาษีนู่นนี่อีกนะครับก็บวกไปอีกสัก 2-3 ล้านเหรียญอะไรอย่างเงี้ยของเขาครับครับก็คนละครึ่งครับคนละครึ่ง
อ่าฮะ อืม
ไอ้คนละครึ่งนี่ทำไมมันใช้กันเสือขนาดนี้นะครับคือโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยผมก็มันมี2เรื่องปนกันเรื่องแรกก็คือช่วยเกษตรกรนะครับ
อ่าฮะ ครับ อืม
ซึ่งทั้งปีเนี่ยเราก็ใช้ปุ๋ยกันอยู่ประมาณสัก2 ล้าน 4 2 ล้าน 5 ตันเนี่ยนะครับอยู่ประมาณเนี้ยมาแต่ไหนแต่ไรละใช้หนุนใช้นี่ไปอะไรไปแล้วก็เป็นอะไรที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ
อืม แสนตันเออ เออ อืม
ก็จะมีโครงการปุ๋ยคนละครึ่งก็คือมาออกให้ เกษตรกรเพราะว่าตอนนี้ปุ๋ยมันแพงใช่ไหมฮะเนื่องจาก
อืม
มันทำมาจากปุ๋ยเคมีมันก็เลยแพงอะไรแบบนี้นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเรื่องที่สองก็คือเขาต้องการที่จะตั้งโรงงานปุ๋ย
ครับ
ท่านไม่รู้เหรอบ้านเรานี่มี
เออ
โรงงานปุ๋ยอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็น NPL จนกระทั่งวันนี้ขายทอดตลาดเจ๊งไปละนะเจ๊งไปหมดละก็คือไอ้ส่วนที่ผลิตปุ๋ยนั่นก็คือต้องสครับอะครับนะครับแล้วมันก็
อืม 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 เออ
เปลี่ยนเป็นถังเก็บแอมโมเนียนู่นนี่ไปอะไรไปแล้วเนี่ยนะครับคือเรื่องของเรื่องมันจะเป็นอย่างนี้ครับอันที่หนึ่งก่อน
อืม
การออกให้เกษตรกรคนละครึ่งนะครับแล้วก็ให้เกษตรกรออกมาเนี่ยก็แปลว่าอะไรครับแปลว่ารัฐก็เป็นคนจัดการถูกไหมครับ เขาบอกว่าเวลารัฐจัดการอะไรทุกทีเนี่ยนะครับปุ๋ยมีปัญหาทุกทีเพราะนั้นจะกลับไปเป็นแบบเดิมอีกหรือ
เออ อือฮะ อืม
<laughs> นะครับอันที่หนึ่งนะครับไอ้ที่เขาเรียกปุ๋ยปลอมปุ๋ยปลอมกันเนี่ยนะครับก็มาจากภาครัฐจัดสรรทั้งนั้นเลยแล้วมันก็เจออะไรกันมากมายก่ายกองเลยเนี่ยนะครับเพราะนั้นรัฐจะเข้าไปอีกใช่ไหมนะครับที่จะสนับสนุนแบบนี้หรือจะเข้าไปสนับสนุนโดยที่ไปเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนอันนี้ก็ว่ามานะเอกชนก็มาจะขายเท่าไหร่รัฐไปช่วยนะครับก็ไปขึ้นทะเบียนขึ้นอะไรอย่างที่เขาชอบทำนั่นแหละนะครับและผู้ที่มีเขาเรียกว่ามีส่วนร่วมในการขายมันก็มีทั้งระดับ
ครับ อืม อืมอืม ครับ อืม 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 เออ อืม
เกือบจะคือปลีกเลยใช่ไหมครับก็คือร้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ระดับที่สูงขึ้นมาก็เป็นตัวแทนจำหน่ายที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ไปเป็นผู้ผลิตนะครับมันก็มีอยู่ 3ระดับแบบนี้ตกลงคุณช่วยระดับไหน
อืม อือฮึ อือฮึ ครับ อา
เพราะมันไม่เหมือนกันนะครับถ้าคุณไปช่วยระดับล่างระดับขายเลยอ้าวแล้วไอ้ระดับเอเจนต์หรือระดับผู้ผลิตไม่ช่วยใช่ไหม
ครับ อืม
<laughs> คุณจะช่วยตรงไหนครับคุณจะช่วยตรงไหนเพราะในท้ายที่สุดก็คือว่ามันก็จะต้องเอาเงินของรัฐบาลไปจ่ายให้กับบุคคลเหล่านี้นะครับแล้วแต่ว่า
อืม อะฮะ อืม อืม
จะซื้อจากอะไรสมมุติว่าคุณบอกว่าจะช่วยเฉพาะผู้ค้าปลีกนะครับก็แปลว่าถ้าสมมุติว่าเกษตรกรสามารถซื้อได้ตรงกับเอเจนต์หรือซื้อได้ตรงกับโรงงานไม่ได้ส่วนลดใช่ไหมเพราะคุณบอกว่าต้องมาซื้อปลีกกับรายย่อยเท่านั้นเนี่ยผู้ค้ารายย่อยซึ่งการซื้อจากพ่อค้ารายย่อยมันแพงสุดนะครับ
อืม อืม ครับ ครับ อะฮะ
ถูกไหมครับมันก็บวกมาจากโรงงานขายมาก็บวกต่อหนึ่ง
อืม อืม
พ่อค้าที่เป็นเอเจนต์ก็เอามาขายต่อให้กับพ่อค้าที่เป็นปลายทางที่เอามาให้กับผู้บริโภคเนี่ยก็บวกอีกต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าสามารถใครสามารถไปรับมาจากโรงงานเลยเนี่ยมันก็น่าจะถูกที่สุดไม่ได้ใช่ไหมครับต้องมาซื้อแพงใช่ไหม
อืม ครับ อืม ครับ
<laughs> ถึงจะได้รับการช่วยเหลืออย่างเนี้ยนะครับมันก็จะเกิดคำถามต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะครับว่า
เออ เออ อืม
แล้วในทางปฏิบัติเนี่ย มันจะทำอะไรได้อย่างไรนะครับแล้วก็ตลาดนี้ต้องยอมรับว่ากว้างมากๆแล้วก็กินพื้นที่ทั่วประเทศนะครับก็คือพูดง่ายๆคือ
อืม อืม
70,000 หมู่บ้านที่เรามีอยู่เนี่ย
อืม
เกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับรูปแบบของเงินจะช่วยในลักษณะไหนครับนะครับไปกันใหญ่เลยดีวันดีคืนดีเดี๋ยวให้มาแข่งลงทะเบียนอีกนะครับนู่นนี่อีกหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยใช้กันมั่วซั่วไปหมดเลยแล้วเสร็จแล้วก็มาไล่จับถูกไหมครับพอรัฐบาลเงื่อนไขรัฐบาลเวลาที่ให้เข้าไปแล้วก็ไปไล่จับเขา
ครับ เออ ครับ อืม อา อืม
ตกลงจะอย่างไรนะครับเนี่ยอันที่หนึ่ง
เออ ครับ
อันที่สองก็คือว่าคุณไปพูดถึงเรื่องการตั้งโรงงานใครตั้งเหรอครับ
เออ <chuckles>
ใครตั้งเหรอ
อะฮะเออ
นะครับเพราะวันนี้เนี่ยเขาก็มีโรงงานเอกชนอยู่แล้วนะครับคือคอนเซปต์ของปุ๋ยแห่งชาติสมัยก่อนก่อนครับพี่สุรชัยพี่บวย
อือฮึ อือฮึ อืม
สมัยก่อนเนี่ยมีพ่อค้าขายปุ๋ยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพ่อค้าเหล่านั้นเนี่ยนำเข้ามาหมดนะครับ
ครับ อืมอืม
ของเราเนี่ยก็อยากจะสนับสนุน Eastern Seaboard ใช่ไหมครับโอ้มันมีการ แยกก๊าซลงแยกก๊าซมีโรงกลั่นน้ำมันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแหมเอาพวกเนี้ยมาทำเป็น
ใช่ ใช่
วัตถุดิบในการผลิต ปุ๋ยซะที่เขาเรียกว่าแม่ปุ๋ยนะครับคือแม่ปุ๋ยเนี่ยมันก็จะมีตัว
อืม ครับ ใช่ๆ NPK
N กับตัว P อยู่เพราะตัว K เนี่ยมาจากบ้านเรามีอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องผลิตเองนะตัว
ครับ อะฮะ
P ตัว N เนี่ยมันมาจากแอมโมเนียครับมันก็มาจากการแยกก๊าซธรรมชาติออกมาแบบเนี้ยนะครับส่วนตัว
ครับ อืม อืม อืม
P เนี่ยไม่มีเพราะตัว P เนี่ยมันคือ
อืม
แร่ฟอสเฟตนะครับ
ครับ
มันก็ต้องเอาแร่โทษแร
อืม
่ ฟอสเฟตใช่ครับเป็นหินฟอสเฟตที่นำเข้าบ้านเราไม่มีก็ต้องนำเข้ามาและมีปฏิกิริยาทางเคมีเอากรดเข้าไปกัดมันเอานู่นเอานี่จนกลายมาเป็นตัว
ครับใช่ใช่ อะฮะ ครับ อืม
P คือโพแทสเซียมเนี่ยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัว
ครับ อืม
N กับตัว P เนี่ยมันไม่มีในเมืองไทยเขาก็เลยตั้งโรงงานปุ๋ยแห่งชาติเพื่อที่จะผลิตไอ้ตัว
อืม
N กับตัว P เนี่ยออกมานะครับผลก็คือมันก็ผลิตได้แต่คุณภาพมันไม่สามารถผลิตเป็นแม่ปุ๋ยที่จะส่งให้กับบริษัทเหล่านั้นได้ครับ
อืม ครับ อืม อ๋อเอาไปผสมปุ๋ยได้อาครับ
ใช่คือเขาเนี่ยตั้งขึ้นมาให้มันเป็นเขาเรียกต้นน้ำแล้วก็ผลิตแม่ปุ๋ยลงไปให้กับผู้ผลิตในประเทศอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ผลิตปุ๋ยออกไปปรากฏว่าปุ๋ยแห่งชาติไม่สามารถผลิตแม่ปุ๋ยได้มีประสิทธิภาพครับเขาผลิตได้แค่ปุ๋ยธรรมดาดังนั้นเนี่ยแทนที่จะมาเป็นซัพพลายเออร์มันมาเป็น competitor <laughs> พี่สุรชัย
อาใช่ ใช่ ครับ อืม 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 อา <laughs>
ตลาดปุ๋ยบรรลัยหมดเลยครับช่วงนั้นครับบรรลัยหมดเลยเพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยมีผู้ผลิตออกมานะครับกำลังการผลิตตั้งล้านตันวันนั้นเนี่ยมีคนขายอยู่แล้ว2ล้านตันมันก็กลายเป็น
เออ เออเออ อา
oversupply
ครับ
3,500,000 ตันที่มันมีกำลังการผลิตอยู่พังหมดทั้งตลาดเลยครับจนกระทั่งปุ๋ยแห่งชาติปิดไปเนี่ยไอ้สภาพตลาดมันถึงดีขึ้น
เออ อืม อืม
<laughs> ตอนนั้นไทยเฟอร์ติไลเซอร์เข้าสารฟื้นฟูเลยครับนะครับตอนนั้นมันก็มีนะเจียตงเจียไตอยู่อะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับนะโอ้เข้าสารฟื้นฟูนู่นนี่กันเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตลาดมันก็ปั่นป่วนกันไปเลยเพราะว่าคนที่
<laughs> อา ครับ อา อะฮะ อืม อืม
suppose ว่าจะมาเป็นซัพพลายเออร์ให้กับพวกเรากลายมาเป็นคู่แข่งด้วยโอ้โหไปไกลมาเนี่ยครับคือข้อที่เกิดขึ้นจากคราวที่แล้วและสุดท้ายเนี่ยโรงงานปุ๋ยแห่งชาติก็อยู่ไม่ได้ครับก็ต้องเข้าสารฟื้นฟูและต้อง
อาๆครับ อืม อืม
scrap ไปนะครับส่วนที่เป็นโรงผลิตส่วนผลิตปุ๋ยเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้นะครับก็เลยต้องขายทิ้งไป
อืม อืม
scrap ไปเลยเป็นเศษเหล็กไปเลยนะครับแล้ววันนี้
ครับ ใช่ๆ
unit ของการผลิตตัว P ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานต่อนะครับคงเหลือแต่แท้งแอมโมเนียเพราะว่าเขายังผลิตแอมโมเนียไม่ได้นะครับต้องซื้อแอมโมเนียมาแล้วก็มาแยกเป็นตัวไนโตรเจนนะเพื่อจะเอาไปผสมอีกทีหนึ่งเนี่ยครับคือ story ของปุ๋ยแห่งชาติลงทุนไปตั้ง
อะฮะ ครับ อืม เออ ครับ
7-8 พันล้านบาทสมัยนั้น
อืม
ถามว่าจะกลับไปเป็นแบบนี้อีกใช่ไหม <laughs> ตอนนั้นเนี่ยโอ้ยดีมากเลยนะครับให้แบงค์ทุกแบงค์
เออ
เข้ามาร่วมทุนเลยครับนะครับเข้ามาร่วมทุนเลยนะกลายเป็นอะไรที่แบงค์ร่วมนู่นนี่ไปนะครับสุดท้ายมันก็กลายเป็นเศษเหล็กขึ้นมาเนี่ยครับโครงการปุ๋ยแห่งชาติคือได้ยินแล้วก็รู้สึกขำนะครับว่าเอ๊ะ
อะฮะ ครับ อืม อืม ขนลุกเลยได้ยินแล้วขนลุก
เราคนลุกก็คือเฮ้ยคืออะไรของคุณเนี่ยคุณคิดอะไรของคุณคิด คือคนเราเนี่ย marketing มันคิดกันง่ายขนาดนี้เลยหรือนะครับคือผมคิดว่ามันจำเป็นจะต้องเป็นอะไรที่
อา ครับ
sophisticate กว่านี้ไหมนะครับที่มันรอบคอบอะไรมากกว่านี้ไหมนะครับคือไม่ใช่แค่ออกมาแล้วแล้วก็หาเสียงไปวันหนึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันเห็นแล้วมันขัดต่อเหตุและผลพอสมควรครับ
อืม ครับ อืม